สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายยมพาชมพาเพลินมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายยมพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวกินวันหยุดกันค่ะเพื่อนๆ เมนูวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกัน หน่อไม้สดค่ะเพื่อนๆ หน่อไม้สดวันนี้ที่ยายจะแกงหน่อไม้กันเนาะ หน่อเดียวนี่ก็พอแกงแล้วนะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยขาวๆเลยหน่อเดียว น่าจะแกงหวานอร่อยนะเนี่ย แกงแบบลาวๆ แกงแบบบ้านๆเพื่อนๆ แกงใส่ใบยะนาง ใส่ผักชะอม ใส่อีลอก เพื่อนๆรู้จักอีลอกกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มันเป็นกับข้าวลาวๆเนาะเพื่อนๆเนาะ ให้อร่อยเลยถ้าจะหวานดีจังเนี่ยหน่อขาวๆ ขาวอวบมากเลยค่ะเพื่อน หน่อไม้ของเราวันนี้ เราจะแกงกันแกงแบบลาวๆนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นน้ำใบยะนางค่ะเพื่อนๆ คั้นไว้แล้วอย่างข้นเลยค่ะเนี่ยกำลังต้มน้ำทิ้งน้ำหนึ่งเนาะมันจะได้ไม่ขมมากแล้วเดี๋ยวมาแกง อันนี้เป็นส่วนประกอบนะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบในการทำแกงหน่อไม้ของยายยมวันนี้เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง วันนี้มีแขกรับเชิญนะคะเพื่อนๆมีแม่ครัว
พูดให้มันสุภาพได้ว่าอีลอกหรือคุณลอก
นี่วันนี้เรามีแม่ครัวเอกมาค่ะนั่นน่ะเห็นไหมพี่สาวค่ะ
ค่ะ
พี่สาวมาจากลมเป็นคนลมนี่เรามีแม่ครัวมือเอกมาทำกับข้าวกัน อันนี้เป็นอีลอกนะพี่สาวบอก
อย่าว่าอีลอกไม่สุภาพคุณลอก
<laughs> เป็นเห็ดหูหนูค่ะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้เป็นพริกสดลูกโดดเรานะคะ เนี่ยเราจะใส่ลูกโดดเข้าไปด้วย แล้วก็มีผักชะอม ผักขาแล้วก็ใบแมงลัก
แมงละ
ใบอีตูนะคะอันนี้เป็นเครื่องแกง
ตัวบ้านเรา
ก็จะมีตะไคร้เดี๋ยว
ยาโขก
อันนี้เป็นตะไคร้นะคะเพื่อนๆ ส่วนประกอบแล้วก็มีพริก เราจะใช้พริกสดนะคะแล้วก็จะมีหอมแดง
หอมแดง
แล้วก็
ใส่เกลือนิดนึง
เราจะเวลาโขลกเราจะใส่เกลือนิดนึงโอเค
ใส่ลงไป
แดงใส่ที่หลังตู้ตำเลยอีก
จะมาเกลือนิดนึง
แล้วก็เราจะใส่เกลือนิดนึงนะคะ
มันต้องใส่มากใส่นิดเดียวมันจะเค็ม
อันนี้เกลือนะคะ อันนี้เป็นเกลือแกงเกลือเม็ดใหญ่ใส่อีกนิดนึงโอเค เราก็จะโขลกค่ะเพื่อนๆดู แต่สูตรของยายนี่ยายจะไม่ใส่ข้าวเบือนะเพื่อนๆเนาะเราจะใส่น้ำยานางข้นๆเอาน้ำใบยานางข้นๆแต่ละพื้นที่นี่ก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะอาจจะใส่ข้าวเบือด้วย แต่ของยายนี่ไม่ใส่แค่ประมาณนี้ก็พอนะคะ โอเค อันนี้เป็นหน่อไม้ของเรานะคะเพื่อนๆเนี่ยยายต้มแล้วต้มน้ำทิ้งน้ำนึงแล้วเนาะมันจะได้ไม่ขมมากเนาะอันนี้พอเราต้มแล้วเราก็จะใส่ในหม้อแกงไปเลยอ่ะโอเค วันนี้ยายเป็นตากล้องค่ะแม่ครัวเอกมาจากหล่มสักนะคะเพื่อนๆ <laughs> ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะเพื่อนๆ น้ำยานางเรากำลังเริ่มเดือดแล้วค่ะ
โอ้น้ำหลายพูด
หลายพุทธิ เอาบ่เป็นอย่างดอกซัวสุกพอดี ใส่ผักใส่อย่างเข้าไปก็พอดีนะเนาะ
ต้องเอาอันนี้
อันนี้ใส่ตะไคร้นะคะเพื่อนๆอันนี้ใส่พร้อมเลยหรือใส่พร้อมเลยหรือ
ตอนยานบ่เปื่อย มันกลัวจะไม่เปื่อย
โอ
มันจะมีรสคันนิดนึง
้ โอ้
ต้องใส่ก่อนนี่อีลอก
อันนี้อีลอก
ขุดลอก
อันนี้อีลอกนะคะเพื่อนๆภาษาผักเนาะไม่ได้ว่าไม่สุภาพเนาะเพื่อนๆนะ <laughs> พริกลอยนี่ใส่เลยใช่ไหมยาย
ใส่เลย
โอเคอันนี้ก็เราใส่พริกโดดลงไปค่ะเพื่อนๆเนี่ยพริกโดดยายจะใช้พริกอ่อนนะเนื่องจากว่าถ้าพริกมันแก่อันนี้
พริกลอยใส่เลย ใส่เครื่องละค่ะ
ใส่เครื่องแกงค่ะ
ใส่เครื่องลงไป
โอเค
เราๆก็ได้
ว่าลาวก็ได้
โอ้โหน้ำยานางข้นนี่อร่อยมากเลย มีการใส่นี่ด้วยรสเสริมรสด้วย
เอา อันนี้เป็นเราจะใส่ข้าวนอก้อนในน้ำแกงลงไปนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะจะได้น้ำแกงจะได้มีรสชาติขึ้นมาอันนี้เป็นสูตรของยายเองนะ แต่คนอื่นไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้แต่ยายจะใส่น้ำแกงเกือบทุกชนิดแต่ยายจะใส่ซุปก้อนลงไปครึ่งก้อนเพื่อนๆมันจะได้อร่อย
มีตามด้วยปลาร้าเราอ่ะ
ปลาร้าอยู่นี่ยาย
เอานี่เหรอ
อันนี้เราจะใส่ ปรุงรสเลยนะคะเพื่อนๆน้ำเดือดแล้วค่ะเดือดปุดๆเลยใบน้ำใบยะนางเรา นี่เป็นน้ำปลาร้านะคะเพื่อน ใส่แค่
ใส่มากจะเค็ม
ใส่แค่นี้แหละเนาะเพราะว่าน้ำปลาร้าเราเค็มอยู่แล้วแล้วมันก็จะเค็มเกลือที่เราใส่ในพริกแกงลงไปอีกแล้วก็เราก็ถ้ามันไม่พอเราก็จะใส่เติมด้วย
อันนี้อะไรชูรสหรือ
ใช่แล้วมา ถ้ามันรสชาติมันขาดเหลือเราก็จะเติมด้วยน้ำปลานะเพื่อนๆเนาะ
อันนี้ชูรสนิดนึง
เยอะเกินยาย
มีไหม
นั่นแหละนั่นแหละ
จะไม่อร่อย ย่างชูรสว่ะ
ผมยังบ่มีอยู่เนาะยายก็ได้ <laughs> แต่ไม่ว่ากันนะเพื่อนๆใครชอบใส่เยอะก็ใส่เยอะได้เนาะเขาบอกว่าอะไรนะใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากก็อร่อยมาก
ผงนัว
ผงนัวใช่แล้ว
เอิ้นผงนัว
ใส่น้อยก็อร่อยน้อยใส่มากก็อร่อยมาก
เนี่ย ชิมที่ ถ้าบ่ชอบเค็มก็อย่างนี้แหละ
ถ้ามันยังบอกเค็มยายจะเติมเกลือก้อนลงไปหน่อยนึง เพราะว่ายายแกงของยายเนี่ยนะ ยายจะชอบปรุงรสด้วยเกลือเพื่อนๆ เกลือมันจะมีประโยชน์
นี่นะ
เราจะเติมเกลือลงไป
แค่นี้พอ
เยอะไปไหมยาย
มาเยอะพอดี
อ้าวโอเคแสดงว่ายายชิมแล้วแสดงว่าป้าอู่ชิมแล้วอันนี้ยายอู่เรียกยายอู่กันแล้วกันเนาะเป็นพี่สาวของยาย <laughs> เพราะฉะนั้นเรียกยายนี่แน่เนาะ
อันนี้ก็ใส่เห็ดลงไปเลย
แต่ต่อไปก็จะใส่เห็ดนะคะเพื่อนๆนี่ใส่เห็ดนะอันนี้คือเห็ด
ใส่เห็ดค่ะนี่ค่ะใส่เห็ด นี่เห็ดหูหนู
หูหนูโอเค
ถ้าไม่
มือ
ใส่เห็ดหูหนูใส่เห็ดไอเห็ดคอนก็ได้ที่เป็นนั่นนะ
เห็ดคอนก็ได้เห็ดกระด้างไส้ได้บ่
ได้
ยาย
ได้เบิด
เห็ดกระด้างเห็ดบดนะเนาะ
แล้วแต่คนชอบ
อ๋อแล้วแต่อีหาได้บ่
เอาเปิดเคียงเลย นี่ไง
แล้วแต่คนชอบเนาะ
เห็ดคอนเห็ดเพาะใส่ได้หมด
โอ้
อยู่ที่คนชอบ
เพื่อนๆรู้จักเห็ดเผาะใช่ไหมรู้จักกันเนาะที่เป็นก้อนๆเป็นลูกๆนะ
ใส่ได้หมดนั่นแหละ ว่าแต่คุณลอกเธอเนี่ยจะเปื่อยไหมเนี่ย
เราก็จะแกงมัน
เอาพอประมาณก็เก่ง นะ
อันนี้ เราใส่เครื่องทุกอย่างแล้วเราก็จะปิดฝาไว้
แป๊บนึง
แป๊บนึงก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะให้น้ำให้เครื่องแกงของเรามันสุกเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยมาใส่ผัก พวกนี้ลงไปเนาะใส่ก็ไม่นานแล้วเราก็จะยกลงเลยมันก็จะหอมเพื่อนๆเนาะนี่ค่ะฝีมือพี่สาวนะคะเนี่ยเอาฝีมือยายโอ แกงเราต้องบอก
ตั้งตรงเลย
เราต้องบอกเลยนะคะว่าแกงยายเนี่ยไม่ใส่ข้าวเบือเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็ใส่ได้ไม่ว่ากันสูตรใครสูตรมันแต่อันนี้สูตรของยาย เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้สักครู่นึงแล้วเราก็มาดูกันแล้วก็มาชิมอีกรอบนึงแล้วก็ใส่ผักแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคอ่ะ
เอาอย่างเงี้ย อาจจะสดๆอยู่มันจะอร่อยมันจะแซ่บ นี่ได้ที่นะ เห็นไหม ได้ที่แล้วอร่อยมากเอาผักลงไป เอาชะอมลงไป ใส่ชะอมค่ะ
ว่าแล้ว
ว่าวไทยให้ว่าวไทยจังน้อยได้ลาวลม <laughs> อันนี้มีผักของอีตู้บ้านเฮานี่น่ะเนี่ย
เออเอา
ใส่เข้าไป
สูตรเด็ดสูตรเด็ด ใส่ผักลงไปแล้วค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็จะมารอชิมกันละ
โอ้หอมหอมจัง
ว่ามันไม่พออะไร ยายอาจจะใส่ ปลาร้าน้อยนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะแต่ถ้าใครชอบ หนักปลาร้าก็ใส่ได้เลยตามใจ
โอ้โหน่าอร่อย รส น่ากินเลย
เดือดแล้วค่ะเพื่อนๆปลาแซ่บเนาะ
อ่ะ
โอ
คือจบแค่นี้อร่อย
้ ก็มีแค่นี้ค่ะเพื่อนๆขั้นตอนไม่มีอะไรมากมายแกงลาวๆแกงแบบพื้นบ้านของเราเนาะแกง ใส่น้ำใบยะนาง แต่ถ้าใครสูต
เอาผักที่สุโคตร
รใครสูตรมันก็แล้วแต่ ว่า ของแต่ละที่
แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบชอบอันไหนก็ใส่ลงไปได้เลย
นี่ไง โอ้โหพอดีเลย
ชิมยายชิม ชิมซิว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อ้าว เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อร่อย อร่อยมากเยี่ยมเยี่ยม
แซ่บแล้วใช่ไหมแซ่บ <laughs> แม่ครัวการันตีนะคะเนี่ยอร่อยละพอละค่ะเพื่อนๆ
อ่ะปิด
อ้าว
อืม
เพื่อนๆดูนะยั่วๆเนี่ยเพื่อนๆมากินด้วยกัน
อะไร โอ้โห อร่อยไหม
ตอนแรกคิดว่ามันจะ น้ำเยอะแต่พอดีเลยค่ะแกงไปแกงมาพอดีเลยเพื่อนๆ
เดี๋ยวตักทีสิ
เอา เพื่อนๆดูนะยั่วๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆดูนะคะยั่วๆค่ะมากินข้าวกลางวันด้วยกันนะเพื่อนๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเรา เสร็จแล้วแกงหน่อไม้ของยาย เห็นไหมคะเพื่อนๆน่ากิน นะคะเนี่ยมีหน่อไม้มีเห็ด มีเห็ดหูหนู หอมฉุยค่ะเพื่อนๆเรียบร้อยละ สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆยายยมก็ขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆดูแล้วชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ยายบ้างนะคะสำหรับวันนี้ขอลาเพื่อนไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ